เนตรเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งที่ห้อมล้อมไปด้วยอ้อมกอดแห่งขุนเขา มีหมอกหนาบางๆในเกือบจะทุกฤดูกาลจนสถานที่แห่งนี้ได้รับฉายานามว่าโรงเรียนวิวรีสอร์ทอ้อมกอดแห่งขุนเขา ในทุกๆเช้าเนตรต้องตื่นนอนอาบน้ำแต่งตัวด้วยชุดประจำวันไปโรงเรียนในทุกวัน และวันที่เนตรไม่อยากตื่นเลย คือวันที่ต้องสวมเครื่องแบบลูกเสือเนตรนารี
ลูกเสือเนตรนารีคะ วันนี้พวกเราได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรลูก การปฐมพยาบาลค่ะ ซึ่งเราไม่รู้เลยค่ะว่าวันข้างหน้ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง เพราะฉะนั้นครูเชื่อว่าการปฐมพยาบาลในวันนี้จะสามารถนำไปปรับใช้ และมันจะเกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับนักเรียนเองแน่นอนค่ะ กองตรง กองเลิก ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อน
เนาะแม่งเรียนไปทำไมก็ไม่รู้วิชาลูกเสือเนี่ย
เหนื่อยก็จริงแต่เขาเรียนมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วนะพอพอพอไม่ต้องบ่นแล้วแยกย้ายกันกลับบ้านเถอะบ๊ายบาย เออแม่ทำไมเราต้องเรียนลูกเสือด้วยอ่ะลูกเสือนี่ไม่เห็นหนูไม่เห็นแบบมันมีประโยชน์อะไรเลยขึ้นแต่ไกลก็เยอะมากร้อนก็ร้อนพอหนูโตไปเนี่ยไม่ได้ไปไปกับบอมเพชรนะ ตากแดดกลางแดดแล้วก็ซ้ายหันขวาหันอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ทำไมไม่สนุกเหรอ
อืมไม่อ่ะเหนื่อย
ลูกคิดว่าการใช้ชีวิตอะมันง่ายหรือไงฮะ ถ้าเราโตขึ้นมาเราไม่เคยเจอความลำบากซะเลยอะวันข้างหน้าจะมีภูมิคุ้มกันได้ยังไง ลูกลองดูชีวิตใกล้ตัวเราก็ได้ อย่างเช่นเวลาไฟดับหรือว่าแก๊สหมด แม่ก็ต้องหุงข้าวทำกับข้าวใช่ไหมแม่ก็ต้องก่อกองไฟทำอาหาร ซึ่งความรู้พวกนี้แม่ก็ได้มาจากตอนเรียนลูกเสือทั้งนั้น หรือดูอย่างพ่อเราสิ เนี่ยทำราวตากผ้าเขาก็ยังใช้ความรู้จากการเรียนลูกเสือเลย พ่อเราเก่งปะล่ะ
เก่งค่ะ พ่อเราเก่งที่สุดเลย
อืม
เออช่วยไหมชอบไปชอบไปเลยสิเออเอ้น้องอายุคนน้องอายุเออเจอายุยาเนี่ยเจอายุมาไหมอะไร
แม่แม่ แม่ แม่
เอออย่าตั้งว่าเดี๋ยว
แม่เป็นอะไรคะแม่ตื่นสิแม่
อายุตั้งก็ว่าเจ
แม่
น้องก็เจเนี่ยอายุ 这个的，
กลับไปกับเพมาสิ
就是咯，อายุมาเนี่ยเอ้ย哎，哎呀，当个头的哦，哎呀，当我这也这，
แม่
哎呀，当我等着我这就这样来，
แม่แม่ตื่นสิ
哎
โอ้แม่ตื่นแล้วแม่
哎，哎，带酒吧，带酒，
หนูคิดว่าแม่จะไม่ฟื้นแล้ว
哦，带手机，哦，有么有么，哦，嘛别需要有么的，哦，有么有。
ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าทำไมต้องเรียนลูกเสือ ฉันยังจำความรู้สึกนั้นได้ดี ต่อไปนี้หากมีใครถามหรือสงสัย ฉันจะเป็นอีกเสียงที่ตอบและอธิบายให้เขาเข้าใจว่าทำไมต้องเรียนลูกเสือ